บั้งไฟล้านยังไม่เห็นโอ้ ขึ้นอ้างนานรัฐมนตรีมาในเรื่องนี้ เบิ่งได้กะทิล่ำดาบเดี๋ยวเลยนี่ ฮะ
กราบเรียนพี่น้องนะครับขออนุญาตนะครับกราบเรียนพี่น้องนะครับ
ทุกสารทิศ พี่น้องชาวอีสานทุกทุกคนครับ ผมต้องกราบเรียนพี่น้องว่า มามือนี้ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็อ่อนซ่อน ได้มาเห็นความยิ่งใหญ่ของ พี่น้องชาวพนมไพร และว่าแม่นยิ่งใหญ่เฉพาะพี่น้องพนมไพร ได้มาเห็นความยิ่งใหญ่ของไฟสิบล้านเนาะ ของท่านรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพรหน้าบัดนี้ครับขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับเสียงสดๆให้ รัฐ
วันวัน
อดีตท่านรัฐมนตรี กลาโหมเนี่ยท่านสุทินคลังแสงอ้ายใหญ่อ้ายเอ้ย
สวัสดีครับ
สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองครับ
บัดนี้ ผู้ข้าขอย่อน้อม องค์เอกสาพันบุญมีคนหนุนคนชู ให้สู้หมายบนไหลฟ้าให้เป็นสีเป็นหน้าหูตาประชาราษฎร์ให้สมปราบมาดมุงบุญป้าได้เกิ
ด้วยความเคารพนะครับตอนนี้ให้ถอยออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ดมา
รักษาตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้
สินทุภัยหาเจิดจ้างามสง่าในตาคน
ขอบคุณครับ
ให้สมบูรณ์พูนผลให้เราชนในย่อย่องอาจารย์ลองให้เตรียมพร้อมเอาบังไฟ ประจำที่ณโอกาสบัดนี้ณโอกาสบัดนี้ให้สับต่อต่อกระนวล บริบูรณ์แต่งล้วนสับไตไฟประดับจับแสงสีแวว ฟันไปสะเดอเดอลาพญาแถนเพิ่นรอ
ลงระวังนะครับผู้อยู่ผู้นี่ลงให้หมดนะครับหลบลงเลยนะครับ
อยู่ให้ไปสู่ฟ้าฟ้าเที่ยงหน้าเป็นหมู่ดาวพอไปติดไก่เจ้าขึ้นสู่เวหนไปทั้งห่างทั้งเล่า
เพื่อความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังเอาคอนดอกข้าทางเทศลาผู้สันต่าง เอาขันเจ้า เงาเอาให้ควรอูดอู เอาให้ควรอูดอูให้ข้อแยงให้ซองแหนมาเด้น้อง โอ้ย น้อง
อัตโนมัติ
ดันไปดันไปดันไป
เสียงปรบมือให้กับบั้งไฟสิบล้านท่านนะครับรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพร นะครับ ขอบคุณนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล เห็นแล้วไหมกะทิ
เออ
ท่านกะทิ
ท่องเขียวท่องแดงเอาเอาไว้ก้อนไอ้นะครับ
มันออกนอกโลกหรือบุ บั้งไฟล้านยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวนี้ยังไม่เห็น สิบล้านนะครับบั้งไฟสิบล้านของ
ของคุณกมลวันสตองสามร้อยสี่สิบ กับบั้งไฟล้านฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขเจ็ดของท่านสจคมกนกนภาคุณครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคะแนน ฐานจุดที่สี่หมายเลขห้าสิบสี่ บั้งไฟแสนครับบริษัท ซี ที อาร์ จากค่าย
ศูนย์ คุณไทยมีแวว สอนเจริญนะครับจำมาผิดนะลูกปีใหญ่ตัวนี้ คุณคุณไทย ดูแลด้วยนะครับดูแลด้วย
ฐานที่ห้า นัมเบอร์สองสี่ครับ
นายเด้นายคุณผู้วิรชัยหมู่บ้านเราหาวเขาก็ดีเลยหมู่บ้าน เพิ่นเพิ่นเสียว่าเพิ่นสิบเก้ายกยกตัว
นะครับช่วง นี้นะครับ
ฐานที่หนึ่ง เป็นบั้งไฟของคุณอภิสิทธิ์แสนนาคำถูกต้องนะครับ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง ของคุณอภิสิทธิ์แสนแก่นนาคำ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพเวลาสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป ก็ขอขอบคุณท่านสมัย ไป โก้
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับนัมเบอร์ห้าศูนย์สาม
นิดนึงก่อนนะครับเออจักหน่อยก่อน
จักหน่อยจักหน่อย เออ
โอ้ยบอกให้บอก โอ้ยดีกันไว้ครับ
ตายแล้ว
ครับผม นะครับให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่สี่นะครับ ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สี่ของคุณสวิทย์พุทธโคตรมอบหมายให้ทางด้านสิรินภาเป็นผู้สร้างสรรค์สามสองหนึ่งป๊อป สามสองหนึ่ง ไป
อันที่สี่ว่าไง
ฐานที่สี่อันใช่ใช่เลย มาบอกจังหวัดนี้มันโมเมนตรงตามเป้าของที่ว่าใจเงินคาบอกไฟมานะ
ขออนุญาตมาที่ แยกฐานจุดที่สองนะครับ ฐานที่หนึ่ง ฐานที่หนึ่งโอเคนะโอเคครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สอง เป็นบั้งไฟของบริษัทพนมไพรฟรีซิชั่นจังหวัดชลบุรีมอบหมายไปทางด้านเบิกฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป โก้เบิกฟ้านครแก่โก้ไปโก้ โก้ แจ็คสิโกว่าโกแล้วบาทนี้ดิ
เบิกฟ้านครแจเด้อครับเด้อครับ
อ่ะ เอาแก้ไขครับ เอาผมก็เห็นครับจะมากันเด้อครับพี่น้องคนยืนเต็มขั้น
การจนาพรพระ
คอนเกอร์
เออโอ้ย
เอาพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เออ
อ่ะแก้ไขที่ฐานจุดที่สี่พร้อม
นัมเบอร์ห้าศูนย์ครับอาจารย์
พร้อม สามสองหนึ่งไป สาม ไป